Case Study โปรแกรม smartbiz payroll บริษัทดีและเก่งนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสอง อัตราค่าลดหย่อนภาษีต่างๆ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวหักได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท อัตราประกันสังคมครึ่งปีแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลดหย่อนผู้มีเงินได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท อัตราประกันสังคมครึ่งปีหลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เราก็จะมาบันทึกข้อมูลของ หนึ่งจุดสอง อัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ ไปที่ข้อกำหนดระบบ แก้ไขกำหนด แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษี ก็จะขึ้นหน้าต่างกำหนดรายการค่าลดหย่อนสำหรับคำนวณพงดนะคะ เราก็จะมาใส่รายละเอียดกันค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าใช้จ่ายส่วนตัว อัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องแล้วนะคะ สูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาท หักลดหย่อนผู้มีเงินได้ สามหมื่น บาท ค่าลดหย่อนคู่สมรส สามหมื่น บาท ถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะมากันที่คำนวณอัตราประกันสังคมอัตราที่หนึ่ง ครึ่งปีแรกนะคะ ก็จะเริ่มจากเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หก เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ ใน Case Study ของเรากำหนดไว้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปนะคะ คำนวณอัตราประกันสังคมอัตราที่สอง ครึ่งปีหลัง เริ่มจากเดือน ศูนย์เจ็ด ถึงเดือน สิบสอง นะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมของครึ่งปีหลังนะคะ ใน Case Study ของเราก็กำหนดไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนข้อมือข้อมูลช่องอื่นนะคะ ก็เหมือนเดิม เราก็บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับอัตราค่าลดหย่อนต่างๆ กด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึก เราก็จะเสร็จไปอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ สำหรับอัตราค่าลดหย่อนภาษีต่างๆค่ะ